สวัสดีครับ ผมจตุพงษ์วงศ์จอมครับรองประธานสภาเด็กและเยาวชน ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เราก็จะดำเนินภารกิจในหลายด้านนะครับ แต่ว่าในภารกิจหลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนในด้านต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้ในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อยาเสพติดเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนเราก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์ครับเพราะเป็นสิ่งที่ตัวเด็กและเยาวชนมีการเข้าถึงเป็นอย่างมาก เราเลย อยากจะให้มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับว่าการใช้สื่อที่ถูกต้องใช้อย่างไร แล้วก็ให้เขาได้ ทำในส่วนของการประชาสัมพันธ์ การให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อสามารถที่จะส่งต่อไปยังตัวเพื่อนๆพี่น้องๆเด็กและเยาวชนได้ครับ
ในการทำกิจกรรมหรือโครงการใดๆก็ตามเนี่ยเราเราไม่ได้เน้นเรื่องของงานเอกสารหรือ วิชาการมากเกินไปแต่ต้องให้เด็กได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดในการทำหรือว่าลงมือปฏิบัติมากกว่าที่จะเป็นเอกสารนะคะเอ่อ เพราะนั้นคือถึงให้เขาใช้คำว่าสื่อที่สร้างสรรค์แล้วก็นำการการที่เราต้องมานั่งบรรยาย ในในชั้นในมุมในห้องเรียนหรือว่าในขณะที่เราทำกิจกรรมกับเด็กๆให้เด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติเองได้โต้ตอบซึ่งกันและกันว่าอ๋อสิ่งที่เขาฟังไป หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วเนี่ยถ้าเขาจะเอามาสื่อสารให้กับเด็กๆในวัยเดียวกันเนี่ยเขาจะทำอะไรออกมาได้บ้างโดยที่ให้เด็กอ่ะเขาใช้อุปกรณ์ที่เรามีใกล้ตัวนี่แหละที่จะมาสื่อสารกับเพื่อนๆในสังคมค่ะ
อย่างช่องทางตัวอย่างเช่นตัวสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนเราก็จะเข้าถึงทุกกลุ่ม โดยเฉพาะทางช่องทางง่ายๆ อย่างเช่น Facebook เอง สภาเด็กและเยาวชนก็จะใช้สื่อทาง Facebook เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่อย่างเช่น เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินโครงการการดำเนินกิจกรรม และก็ผลงานที่ตัวเด็กและเยาวชนได้ผลิตขึ้นมา นอกจากตัว Facebook เองแล้วก็ตัวของเอ่อ Instagram เนี่ยครับก็จะสามารถให้ตัวเด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ ง่ายๆนะครับในช่องทางหลักๆและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือในการที่จะมา บอกเล่าความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน และก็เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการและกิจกรรม ซึ่งอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สำคัญมากๆ และก็สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มวัยก็คือในรายการเพื่อนใจวัยรุ่นครับ จัดที่สวทบุรีรัมย์ครับสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของสื่อของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เด็กและเยาวชนเขาสามารถที่จะสื่อสารนะคะความคิดแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะเป็นเรื่องการส่งเสริมหรือว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการสร้างความสัมพันธ์กับเครือข่ายต่างๆโดยใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ในมุมมองนี่ก็ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างมากนะคะในเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในสังคม
ที่เราเน้นหลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของสื่อประเภทคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอในการที่จะว่าเอ่ออาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์สมมุติหรือว่าบอกเล่าวิธีการนะครับวิธีการว่าภัยเนี่ยมันมีรูปแบบอะไรบ้างแล้วก็สื่อสารได้อย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเด็กและเยาวชนเองแล้วก็กลุ่มช่วงวัยอื่นๆที่เขาเอ่ออาจจะเจอภัยในลักษณะนี้แล้วเขามาจดจำได้ว่าเอ้ยตัวที่เคยเข้าร่วมโครงการของสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยเคยสอนเคยบอกอยู่เขาก็สามารถจดจำและนำไปใช้ได้ครับ เราอยากจะเห็น ความสามารถของพวกเขา ให้เขาสามารถผลิตออกมาสร้างสรรค์ออกมา และใช้พื้นที่ของสภาเด็กและเยาวชนนี้ครับ สามารถสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติได้ เราจึงต้อนรับเด็กและเยาวชนทุกคนทุกช่วงวัยทุกกลุ่มระดับ เพื่อให้เขามาทำงานร่วมกันและมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการพัฒนาสังคมและประเทศชาติครับ